ร้อยวันพันปีกว่าจะเข้าเกมนี้ ก็สวัสดีคนดูและคนไม่ดูด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาบิ๊กอีกแล้วนะครับผมโอ้โห เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกครับที่น้ากลับมาเล่นลอสนะครับผมก็หายไปนานเนื่องจากไม่สบายนะครับผม 1-2 อาทิตย์นี่แหละครับผมก็ที่จริงอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมติดเกม Warframe ไปหน่อยนะครับผม ก็เลยขี้เกียจอัดลอสให้เห็นกันนะครับผมแล้วตอนนี้ก็คือไม่สบาย เราก็จะทำการ มาเล่นอะไรให้มันดูสดชื่นสักหน่อยรู้สึกว่าคนดูเขาบอกว่าเอ้ย พี่เอ้ยขอร้องละอัดลอสเถอะ ก็จะ กลับมาอัดล็อตนะครับผมถึงจะไม่สบายก็เถอะนะ แต่ผมก็จะมาดูซิว่าเด็ก คือว่ายศใหม่ๆนี้มันจะมีอะไรเฮฮาบ้างนะครับผมโอเคนะครับเราไปรับชมกันเลยนะครับผมโคตรภูมิใจกับของตัวเองเลย นะจ๊ะ ก็คือพอดีพูดมากไม่ค่อยได้นะพูดแล้วมันจะไอนะไอมันเสือกนะครับจู่ๆไอเสือก เฮ้ยแกล้งเด็กแกล้งเด็ก เข้าเล่นเลย ก็นะครับประวัติศาสตร์นะครับผมอาจจะไม่ได้เข้ามาหลายอาทิตย์เลยก็ว่าได้ ตั้งแต่คลิปขายไอดีไปนี่คือเราไม่ได้แวะมาเล่นเลย โอ้โหเฮ้ยนี่เข้ามาทันอยู่เหรอ เราจะแกล้งเด็กครับ ไหนดูซิว่าเด็กเขาจะเฮ้ยเสือกเสือกขอเสือกขอเสือกเฮ้ยเสือกเสือก อะไรเอาอะไรเอาอะไรไอ้เฮ้ยตกไอ้เหี้ยตก เกิดอะไรขึ้นกับลอสทำไมเราเล่นลอสแล้วตกอ้าว แกล้งเด็กนี่มันนี่ ไอ้เด็กมาเยอะแยะ อะไรอะไร ตบ จับวัด ไม่ขึ้นมาทำไม เฮ้ยไอ้นี่ตายไอ้นี่มึงตาย โอ้ยโดดชั้นเดียว อย่าขึ้นมาเฮ้ยอันแน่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 ขึ้นมาเฮ้ย ลงไปไหม
โอ้ยพลาดท่าซะแล้วเจ๋งเป้งมากเพื่อน
ไอ้ชิบ นี่แน่ ยังจะขึ้นเหมือได้อยู่เหรือไอเราก็ตกเอง
โอ้ยพลาดท่าซะแล้ว
เด็กเขาคงไม่หัวร้อนเราจะทำให้เขาเลิกเกมอย่างฉับพลัน โอ้โหหนูเราคอมโบได้เนี่ย บายบาย ไม่ตายด้วยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ยังไง ขึ้นมาได้ยังไงอันไหนดื้อดื้อมันดื้ออุ้ยโอ
ช็อตนี้ขอ้สอง
ย เป็ด ขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ยมีเด็กใหม่เต็มไปหมดเลยชุลมุนวุ่นวายแล้วทีนี้มึงจะคุยอะไรกันเฮ้ย นี่แน่ มานี่ มานี่นี่นี่ ไปไหมฮันแน่ฮันแน่อันแน่มานี่ หนีเราวอ นี่ เอาโอ้ยโอ้ยเหี้ยเดินกระชากสร้อยนี่มึงไม่ตายดีแน่ ลงไป
โอ้ยพลาดท่าซะแล้ว
นี่มานี่
เจ๋งเป้งมากเพื่อน
มานี่นี่นี่แน่ เฮ้ยกดผิดปะโทเฮ้ยชิบหายแล้วเกือบโดน เอา พัดมันเลยนะมึง นี่ Help me please please help me
โอ้ยพลาดท่าซะแล้ว
เอาสวัสดีจ้า please go to hell ไอ้ยะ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 นี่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 ตายซะเถอะมึง
ช็อตนี้ขอสอง
โอ้มาบอยเบบี
ของกล้วยกล้วย
กันไว้ก่อนเลยผมรู้ว่าเขาต้องใช้ skill อาวุธนี่เนี่ยไม่ต้องนะของกู
ของกล้วยกล้วย
อย่าแล้วบอกให้เสียนนะบอกให้อดีตนะบอกให้แกล้งเด็กนี่มันบอกเลย อย่า so good hello hello yeah นึกเน็ตกาคนนึกเน็ตหกสัตว์ นี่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 บินได้บ่บินได้มึงจบอยู่แค่นี้แหละมึงเอ้ยดวงซวยพวกเธอหลายนี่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 ของกูของกู
โอ้ยพลาดท่าซะแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ กูหาโคตรหา มานี่มานี่มึงตายมึงตาย กูตาย
ไรปราณี
ลูกบอกไก่ลูกไปวักไปล็อกเรา
โอ้ยพลาด ท่าซะแล้วช็อตนี้ขอสอง
Oh man double tag double tag เจ้าชักจะมากไปแล้วนะ เจ้าชักจะ เกินไป แล้วนะอุ้ยเชี่ย
โอ้ยพลาดท่าซะแล้ว
นี่แหละมารับ damage หน่อยแชร์ damage เข้าใจไหมโอ้สุดยอดเลย เอ้ยนี่เอ้ยเชี่ย โดนอีกแล้ว เฮ้ยช่วยหน่อยดิเฮ้ย ไอ้นี่มันจะหนีได้อีกนานแค่ไหนครับผม มึงดีได้ไม่นานหรอกน้องจ้า
ของกล้วยกล้วย
ปล่อย
ของกล้วยกล้วย
คันหีคันหีคุณดูปิดรายการด่วน
โอ้เก็บไป 3
ปิดรายการด่วนมันคันหี ปิดรายการด่วน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะผมโอ้สนุกกันมากเลยนะครับผมโอ้ยยังไงก็ได้มีโอกาส ได้มีอารมณ์อีกก็ คงจะได้เล่นนะครับผมหุ้ยอะไรเนี่ยโอ้วิเดเตอร์มากูไม่มีตังค์บ๊ายบายสวัสดีนะครับผมรักทุกคนมากครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม